รงเรียนรัชมังคลาพิเศษบ้านนายอยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประมวลผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับค่าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษของนางสาวนาริศราหาชื่นผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนรัชมังคลาพิเศษบ้านนายอ ความเป็นมาของโรงเรียนโรงเรียนรัชมังคลาพิเศษบ้านนายอตั้งอยู่หมู่ที่สองตําบลโนโนาจาร์อําเภอนาคูจังหวัดกลาลสินโรงเรียนรัชมังคลาพิเศษบ้านนายอมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น9คนนางสาวนาริศราหาชื่นตําแหน่งผู้อํานวยการสถานศึกษานางมลิวันหานปรี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษนางเบญจมาพรโชติกะมงคลตำแหน่งครูชำนาญการนายวิสารประนมสีตำแหน่งครูนางสาวลลิตาพรมน้อยตำแหน่งครูนางสาวกมลชนกวิเศษสีตำแหน่งครูขาดแคลนวิกฤตนายสันทศเหลือผลตำแหน่งครูอัตราจ้างนางสาวกัญจนาพรเผือกพัน ตำแหน่งครูอัตราจ้างนายอัสดาพงศ์คโยธาตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการนายนิติภูมิหาชื่นตำแหน่งนักการพันโรงด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้วางแผนตรวจสอบทบทวนจัดทำและพัฒนาหลักสูตรประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพปฏิบัติการสอนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคตส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดการสร้างนวัตกรรมได้นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูโดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันสร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาบังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษาและบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับบริหารงานบุคคลบริหารงานงบประมาณและบริหารทั่วไปของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีส่งเสริมและพัฒนาค่าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพโดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษหรือภาษาต่างประเทศและทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลดยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสมบริหารการจัดกิจการผู้เรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณในลักษณะอันพึงประสงค์จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาลดความเหลื่อมลำ้ำดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษาด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมมีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ชุมชนและเครือข่ายโดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนมีการนำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติมีการส่งเสริมสนับสนุนกำกับและติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคตสร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืนด้านการบริหารงานชุมชน และเครือข่ายสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองผู้เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมการดูแลช่วยเหลือจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียนสถานศึกษาชุมชนและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่นด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาและความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้นมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนา การบริหารจัดการสถานศึกษารวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียนการนำเสนอข้อมูลขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณที่รับชม